ทำไมเราเคยได้ตังค์จีนบ้างว่า
นายเรารู้สึกรวยมากเลยอะช่วงนั้นอะชอบชอบ
อ๋อ
เราก็จีนนะจีนจบ
<laughs>
เรามาเลยเนี้ย
อะไรอะไร อ่ะเราจะเล่าให้ฟังเลย ตอนนั้น
นายมี
นานไหม
เออ
ตอนนั้น
ปิดไฟปะ
กี่นาที
มันเป็นเรื่องที่เราเจอกับตัวเองแหละ
กี่นาที
<coughs> ไม่นานไม่นานไม่นาน <coughs> มันเป็นเรื่องสั้น
โอ้ เรื่อง
อืมอืม
เรื่องจริงเปล่า
คืองี้เว้ย ใช่เรื่องจริงเลยเรื่องจริงผ่านจอแบบเจอกับตัวเองอะจำไปตลอดชีวิตอะบอกให้ ตอนนั้นเว้ยเฮ้ยมีคนคานเข้ามาฟังละมาฟังมาฟัง
จริง
คืองี้เว้ยตอนนั้นมันเรื่องตอนเราประถมนะ
โอ้
สมัยนั้นมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเพื่อนคนนั้นชื่อต้นหนาวนะมันจะเออเออหน่อยใช่ปะ
โอ้โอ้
เออ ตอนนั้นเรากับเพื่อนอีกคนชวนกันไปเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่เข้าห้องเดียวกันนะตอนนั้นเรายังไม่เกเร หัวเราะชอบใจดิ
เออเข้าห้องน้
อย่าหันตูดมาทางนี้สิ
อ่าตอนนั้นไปเข้าห้องน้ำ
โหเห็นเต็มลำ
คือห้องน้ำห้องอื่นอะมันเสียหมดนะมันมีห้องน้ำที่ใช้ได้อยู่สองห้อง เพื่อนเรามันก็ชิงเข้าอีกห้องนึงเพราะว่าอีกห้องหนึ่งมันล็อกอยู่เพราะว่าไอ้ต้นหนาวมันเข้าอยู่เว้ย เราก็รอจนกว่าต้นหนาวจะออกมา สักพักไอ้ต้นหนาวออกมาเราก็เลยเข้าไปห้องนั้น เราเห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่ควรเห็นเว้ย
ำคิวโดอันบะอักกัก
ไม่ใช่ <laughs> ถ้าตอนนั้นก็เสร็จเราไปแล้วไอ้เห็นอะไรแบบนั้นนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> อ่ะที่เราเห็นก็คือ มันมีของมันมีอะไรบางอย่างแปดเปื้อนอยู่บนกำแพงด้วย มันมีทั้งบนพื้นบนกำแพงสามด้านบนประตู รู้ใช่ไหมคืออะไร คือขี้เลย มันมีขี้เปื้อนเปื้อนทั้งบนพื้นบนกำแพงสามด้านของห้องน้ำห้องนั้น
มึงพอ
บนประตูก็มีขี้เหมือนกัน
กูไม่กล้าแดกเหี้ย อะไรต่อเลยสัส
<laughs> อ่ะ
นายเรากินแครกเกอร์อยู่อะ
ทำไมเราเคย
โอ้ อัจฉริยะ
เราชอบเลยอะผู้ชายแบบเนี้ย
อ้าว เอ้ากูไม่เก่งทุกด้านเลยกูปวดแทนกูกากมาก